สวัสดีค่ะ ปิ๊ง จิดาภาวัชรศินาพร ปิ๊งเป็นคนให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมาก จึงตั้งใจเรียนเพื่อให้ได้เกียรตินิยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาค่ะ ปิ๊งอยากช่วยคนไทยส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ด้วยการเป็นนางสาวไทย เพื่อเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ที่ดังไปสู่สังคมไทยได้ค่ะ และวันนี้ปิ๊งพร้อมแล้วค่ะ ที่จะส่งต่อความรู้ความสามารถของปิ๊งให้เป็นประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติของเราค่ะ
ตอนนี้เราอยากฟัง Key Points ของคุณกับจังหวัดนี้ค่ะ
หยุดค่ะ
หยุดค่ะ Key Points ของจังหวัดลพบุรีของคุณคือ
จังหวัดลพบุรีนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งเชิงวัฒนธรรมและเชิงธรรมชาติค่ะ และยังมีสินค้าโอท็อปที่ยังช่วยส่งเสริมสร้างงานสร้างอาชีพ และกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชน จี ดี พี ในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการท่องเที่ยว ปิ๊งจึงมองว่าการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจค่ะ และวันนี้ปิ๊งอยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวประเทศไทยในยุค New Normal แบบโควิดค่ะ และในวันนี้นะคะ ไปเที่ยวประเทศไทยกันค่ะ ไปเที่ยวลพบุรีค่ะ
มีลพบุรีมาตอนจบค่ะ โอเคค่ะ คำถามจากคณะกรรมการเชิญค่ะ พี่ตั๊ก ถามไหมคะ
น้องปิ๊งคะ เมื่อกี้น้องปิ๊งบอกว่าน้องปิ๊งอยากเป็นนางสาวไทยเพื่อจะเป็นกระบอกเสียงและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม แต่น้องปิ๊งพอทราบใช่ไหมคะกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นกับน้องปิ๊งตอนนี้
ค่ะ
น้องปิ๊งอยากจะบอกอะไรกับสังคม บ้าง หรือว่าอยากจะมีอะไรที่มีโอกาสได้มาอยู่ณเวทีตรงนี้แล้วว่าอยากจะพูดอะไรกับดราม่าที่เกิดขึ้นคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ปิงก็ยอมรับในความผิดพลาดทั้งหมดที่ปิงเคยทำนะคะ แล้วก็ขอโทษอีกครั้งค่ะ ถ้ามีโอกาสตรงนี้ค่ะ แล้วปิงก็อยากที่จะใช้ ในเรื่องของตรงนี้นะคะ คือปิงอยากจะบอกว่าปิงอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่เจอปัญหาในชีวิตมา ไม่ว่าปัญหานั้นมันจะหนักแค่ไหน จะล้มกี่ครั้ง ปิงอยากจะเป็นแรงบันดาลใจว่าเราควรลุกขึ้นมาให้ได้ เพื่อที่จะมีชีวิตต่อในอนาคต อย่ายอมแพ้กับอะไรในชีวิต กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาของเราค่ะ และในวันนี้นะคะ ปิงก็อยากขอบคุณเวทีนางสาวไทยค่ะ ที่เป็นโอกาสให้ปิงในวันนี้ได้ลุกขึ้นมา เพราะปิงฉุดปิงออกจากความเศร้าที่ปิงเศร้ามาเกือบครึ่งปี เพราะโอกาสจากเวทีนางสาวไทยนี้ค่ะ เพื่อปิงอยากจะบอกว่าการให้โอกาสคนคนหนึ่งนั้น มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่สำหรับคุณ แต่ว่ากับคนคนนั้นแล้ว อย่างเช่นกับตัวปิง มันมีค่ามากๆนะคะ มันทำให้ชีวิตไร้ค่าของปิง มีความหมายได้เดินต่อไปและในวันนี้ปิงก็อยากพิสูจน์ตัวเองว่าเราก็เป็นคนดีและทำประโยชน์ให้กับสังคมไทยได้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณปิ๊งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีอีกหนึ่งคำถามดรต้องเชิญค่ะ
ครับเอ่อผมเลยอยากทราบว่า ดูแลสุขภาพจิตตัวเองอย่างไรกับข่าวที่เกิดขึ้นขอ key points สัก
Key points นะคะ
ค่ะ คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตปิ๊งอยากจะบอกว่าเราต้องดูดูแลตัวเอง คือมองหน้ากระจกแล้วยิ้มให้กับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะทำได้ คือต่อให้ใครจะพูดขนาดไหนเนี่ย เราจะต้องมีความเชื่อมั่นว่าเราวันหนึ่งเราจะข้ามผ่านจุดนี้ไปได้ อย่ามัวแต่โทษตัวเองว่าเราทำผิดพลาด บอกตัวเองว่าเราจะเลิกเศร้าวันไหน แล้วเราจะต้องดีกว่าวันเมื่อวานได้ยังไง เริ่มทีละนิด เริ่มทีละน้อย แล้วเราโฟกัสที่ตัวเราเองค่ะ
ดรต้องมีคำแนะนำไหมคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมด้วยค่ะ ในฐานะนักจิตวิทยาค่ะ
ครับเอ่อสำคัญที่สุดก็คือเอ่อทุกคน deserve second chance แต่เรามันต้องเริ่มจากการยอมรับความผิดพลาดก่อน ซึ่งเมื่อกี้ที่พูด point แต่ละ point ค่อนข้างประทับใจนะครับ เริ่มจากการยอมรับความผิดพลาด แล้วก็เริ่มใหม่นะครับ จริง ๆ สังคมไทยชอบให้โอกาสคน แล้วเราต้องดูแลสุขภาพจิตตัวเองด้วยนะครับเอ่อ cover points ได้ดีมากครับ อันนี้จำเป็นการรักตัวเองต้องเริ่มจากการยอมรับก่อนครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณดรต้องนะคะ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน เพราะว่าตอนนี้ขอบคุณนะคะปิง ตอนนี้หลายๆคนก็คงจะอยู่ในสภาวะการที่มีโอกาสที่จะเครียด มีโอกาสซึมเศร้า แต่อย่าลืมนะคะ ทำผิดถ้าต้องการโอกาสครั้งที่สองก็ต้องรู้ว่าจะแก้ไขมันอย่างไร ขอบคุณปิ๊งมากค่ะ